ไป
ขอบคุณเลยครับ
เอ้ยก็รับขอบคุณเป็นตังค์ไอ้เงินมาด้วยพันหนึ่งสี่ห้าสอง
ผมหากระลงรถทัวร์มาครับผมค่อยมีเงินครับผม
อะไรนะ
อะไรนะ
เพิ่งเพิ่งลงรถทัวร์มาครับ
รถทัวร์สายไหนอะ
เพิ่งลงรถทัวร์เข้าประเทศมาครับ
หรือชานชัย
สวัสดีค่ะ
มาแต่
เพิ่งเข้าเมืองมาเลยเหรอ
แม่นครับผม
โอ้ประชาชนใหม่ใช่ไหมยินดีต้อนรับ
แม่นครับ
ครับ
โอ้โหเข้ามาก็เจอแก๊งนี้
อุ๊ย
แก๊งแก๊งไหนครับ
ไม่ใช่ครับไม่มีอะไรครับ
อ่าโอเคครับ
มาทำอะไรครับเนี่ยมาทำอะไรครับเนี่ย
แล้วนี่มาทำอะไรตรงนี้
อ๋อผมรุดตอนแต่งตัวครับหนาผมเถ่าครับ
มา อะอะไรนะ
อ่า
อะ
เอ่อ
อะไรนะ
เออไปเถอะไปเถอะไปเถอะเอ้ยเร็วโท
เจอกันเจอกันเจอกัน
ระวังระวังตีนระวังตีนด้วยนะมาหลงในเมืองกรุงอ่ะ
อ่าบ่ย่านครับบ่ย่านครับ
เออระวังระวัง แล้วมึงไปไหนต่อเนี่ย
รับงานพี่รับงาน
นี่อย่าบอกโพสให้หมอโพสให้
ได้ครับ
โอเค
แหมตอนนั้นทำจะไปหาจะไปทักหมอย้อยกินข้าว OC
ศูนย์ศูนย์ศูนย์อะไรนะคะ
จะไปจ่ายค่าเทอมให้เขาไปขอสายเปย์
ไปพี่อะไรนะครับ สายเปย์อะไร
อะไร
อะไร
แล้วเมื่อกี้ไม่บอกว่าเมียอีก
ผมยังไม่ได้พูดเลย
ตกลงเจอปะล่ะกล้าเจอปะล่ะ
เจอแล้วได้อะไรล่ะพี่
เหี้ย
ฮัลโหลครับ
โอ๊ย
ว่า
เมื่อกี้มองหน้าพี่ชายผมมีอะไรหรือเปล่า
ก็มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อพี่ไม่อ๋อผิดคันกูว่าแล้วต้องเป็นสีดำผมบอกพี่แล้ว
เออ
ต้องเป็นคันอีกคันหนึ่งพี่ ไม่ใช่คันนี้
มีของมีของ
ไอ้เหี้ยสวยแล้วพี่
กูว่าโดนละ
โดนอะไรผม
โดนโดนอีกละแต่ครั้งเนี้ยน่าจะขับเก่งด้วย
มาละผมออกขวา ออกขวาก่อน
น่าจะขับเก่งด้วย
หาผมไม่เจอแล้วว่าผมลงข้างล่าง
มาปะวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยจะไปไหนก็โดน
มึงไปกวนตีนเขาล่ะ
ผมเลี้ยวผิดซอยพี่
ใครอ่ะเขาคือใครอ่ะ
ผมไม่รู้
อ้าว
ของเคบอก
ซ่อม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 
ซ่อมแบบ ซ่อมทีละเจ็ดร้อยจนจะหมดแล้วเนี่ย รีบทำงานหน่อยเฮ้ย ซ่อมดี ฮัลโหลครับพี่ไอไอร้าน ซี พี ยู ของพี่นี่มันเป็นบ้านเราได้ไหมเนี่ย
ฮัลโหลว่าไงไว้
ไอไว้อีกแล้วเหรอ
บ้านเราเหรอ
ทำทำไมเหรอ
บ้านเราเหรอคะ
ใช่ครับ
ก็ก็ดีนะ
ตอตตี้เหรอ
จะได้มีแค่เราสอง
ใครวะ
อุ้ยตายแล้ว
อ๋อยุตะเออทำไมเหรอ กี่บาทวะ
ครับ
อ๋อเอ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 อ
แต่ละคน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ดูกระเป๋าก่อนอ๋อสิบเก้าสิบเก้าสิบเก้า
จะเป็นลม
ครับผมครับผม
ทุกคนหมอฝากเตือนประมาณห้าทุ่มครึ่งได้ไหมครับเตือนหมอเลยนะห้าทุ่มครึ่ง
อันนี้กระบะอีซูซูดีแม็กหรือเปล่าครับหรือเชฟตาหวานครับเนี่ยดูไม่ออกเลยเดี๋ยวนี้หมอที่นิยมกระบะซิ่งด้วยครับ
ไม่เขา เขากำลังจะเปิดเพลงเปล่าไอสัตว์
<laughs> อารมณ์มันไม่มีงานอะไรให้ผมทำเลยว่ะพี่
เดี๋ยวกูโพสให้
ไม่เป็นไรครับโพสได้ค่ะ
ได้ครับพี่
โพสอีโมดได้ค่ะไม่เป็นไรนะโพสพิมพ์ได้หมดเลยขอแค่อย่าพิมพ์คำหยาบนะครับ
จะขอไปต้มมาม่าดีกว่า
พิมพ์ได้หมดเลยยกเว้นอย่าพิมพ์คำหยาบนะ
จะไม่การไม่เสียเวลา
เอออย่าดื้อนะเอาตายตายตาย
นายครับขอโทษนะครับ
อุ้ย
เป็นไรไหมครับ
เขาลงไปโดน
ฮัลโหลครับขอโทษนะครับ
เขาลงไปโดนกับพื้น
อ้าวไอ้ที่ข้างหลัง
อะไรวะ ตายเลยเฮีย
ฮัลโหลขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษคร
มึงัรอเขาเลย
บ
ต้องรอเขาปะเนี่ย
เขาตายอ่ะ เราเราเราควรจะทำยังไงดีเราควรจะ
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับไม่เป็นไร
ขอขอโทษด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวผมให้ค่าค่าทำขวัญเขาเองอ่ะสองร้อยเลขอะไรครับ พี่ขยับหน่อยเดี๋ยวผมจะ
พี่ชายเลขอะไรครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขอโทษนะครับผม
โอ้ว่าแล้วน้องชายกูนี่เอง
ครับ
เอาเหรอ
เอ้ย
อ้าวรู้จักเหรอ
ไม่ ไม่ไม่รู้จัก
ใช่
เดี๋ยวผม
ครับ
อ้าว
เดี๋ยวผม
ไอชินไง
ปัญญาอ่อนไม่ใช่
น้องชาย
อุ้ย
น้องชายเรียกอะไรครับ
ไม่เป็นไรครับพี่พี่เบาไม่เป็นไร
อ๋อนี่พี่เปาเองนะขอโทษด้วยนะครับ
ครับ ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษนะ
ครับครับ
ขอโทษนะครับน้องชาย
ครับครับ
ครับไม่เป็นไรพี่
ครับขอโทษครับ
ครับ
พรุ่งนี้หมอมาค่ะคิดว่านะ
โทษนะครับน้องโทษนะครับ
ไอ้ตอนไอ้สัตว์ขอโทษครับน้องขอโทษครับน้องไอ้ตอนไอ้เหี้ยนี่มึงนี่มัน ไอ้เหี้ย
ผมขอโทษแล้วพี่ ผมขอโทษเขาไปแล้วผมเหลืออีกสิบสี่วันเนี่ย
อ่ะ
แต่ถ้าถ้ากราฟขึ้นเขาบอกจะเหลืออีกเจ็ดวันให้ผมเพราะผมไปโพสในกลุ่มไง
พรุ่งนี้รอ อืม
ไอเหรียญอะไรนะเอทานอลอะไรนะเอทานอลนะ
ใช่ครับ เหรียญเนี่ย
หัวปัก
อนาคตข้างหน้าอนาคตข้างหน้าเผื่อผมได้ไปขอลูก
หัวปักไงหัวปักไง หัวปักไง
ไม่มีคนทักมาเลยอ่ะ
แล้วมึงจะต้มมาม่าทำไมกูกินเนื้อก็จบแล้ว แต่ว่าซื้อมาม่าก็ดีเหมือนกันนะ
ศูนย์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  รับงานนะ
โอ้ กูต้มด้วย
ผมต้มแป๊บพี่
ศูนย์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 สองสาม
อุ้ยโทษโทษ
มึงต้มเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
อ๋อ
คนพี่
เหี้ย เหี้ยอะไรไอ้สัตว์มา
คนพี่
โอ๊ยสองคนนี้
ต่อยกูมึงกด E เติมไอ้สัตว์มึงมาคลิกได้ไงไอ้เหี้ย
กดพี่ครับพี่ขอโทษครับ
กดผิดเหี้ยอะไรขนาดนั้นล่ะ
น่ารักอ่ะ
ใครใส่น้ำหอมกุชชี่มันเนี่ยน่าจะเป็นข้างหลังแน่นอนเลย
อุ๊ยของพี่เปาหรือเปล่าคะ
ของพี่เปาเอ้ยของพี่เปาชานีออเปล่าครับเนี่ย หยอกครับหยอกครับหยอกครับ
กูตบปากไอ้สัตว์
ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะคะเนี่ยสองคนเนี้ย
น่ะ
ครับผม
ชมใครครับเนี่ย ถ้าเลือกชมใครคนหนึ่งชมชมใครครับ
ก็ อย่าพูดดิ
อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้วที่หมอย้อยอ่ะติดติดเขาว่า <coughs> มาจากใครนี่กูรู้แล้ว ชัดเจนละ ใครมาวินกูรู้แล้ว
ฮัลโหลครับมีคนขายอยู่ไหมเนี่ยพอดีว่าผมจะซื้อฟอริโลโรเชอร์ครับเอาไว้ให้คนรักวันทันเดือนวานเนี่ยครับ
โอ้
ไปเลยโรเชอร์โอ้ยไอสัตว์
อุ๊ยอร่อยนะหมอชอบกินครับ
ผมอ่างั้นเอาสิบเอาสิบกล่องเลยครับ
โอเคครับ
ผมจะซื้อฟอริโล
ได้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 ไปด้วยกันได้ดี กูหมาละหนึ่ง
โอ้ โอ้นี่ไงอยู่ด้วยกันสามคนนี่ไงคะโอ้โอ้นะ
หมาแล้วหนึ่ง
ไม่ใช่หมาถูก
แหมไอ้ตอสว่าอะไรไปก็ว่าดีหมดจะซื้อเฟรโลหมออร่อยนะเอาสักสิบอันเลย <laughs> โอเค
หมดยังครับพี่
ก็หมอชอบจริงๆอ่ะ
ก็คือกูหยิบก่อนดีสัตว์
ครับพี่
เออแป๊บนึงนะ เฮ้ยขอขออีกทีหนึ่ง กูต้มสามอัน
เออใช่กระชาเขามาแล้วนะครับกระชาเดือนเนี้ย
เดี๋ยวพี่เติมเลยห้าหมื่นลูก
โอ้โหห้าหมื่นเลยเหรออุ๊ย
โอ้โห
อืม
เสียงสดด้วย
หยอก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  ห้าสิบลูก
มันมีตุ๊กตากระต่ายตรงหลังด้วยนะครับน่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวหมอก็น่าจะเติมครับ
หมอไม่ต้องเติมหรอกครับพี่ปอเติมให้ครับ
อุ้ยไม่เอาเกรงใจครับ
ปลาเสร็จละ
ไปไปกันไปกัน
ไม่ไปเลยเฮีย หวยเอ้ยอะไรก็เหม่อทำเฮียอะไรอยู่ล่ะไอสัตว์ไปดิควาย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงซดอยู่กินอะไรอยู่หรือเปล่า มาม่า
มาก็มาช้าไอ้เฮียแม่ง
กินมาม่าหรือเปล่า
มาก็
ปะ
นิ่ง ปะ
เมื่อกี้กินน้ำเขาเอาน้ำมากินครับพี่
อ๋อโทษทีครับผม
ครับผม
คิดถึงจังสองคนเนี้ย
เอาทำไมขึ้นรถไม่ได้
<laughs> ติดประตูไง มาเด้มาทางนี้ดิ
ขยับเดี๋ยวผมขยับรถให้ครับผม
อ่ะไป
คุณหมอโดดข้ามมาเลยครับ
ได้ครับ
ไม่มีใครโทรมาเหรอ
ยังไม่มีใครโทรมาเลยนะครับใช่ไหมตอติ
ไม่มีไม่ไม่ไม่มีเลยครับเหมือนเขาแบบว่าแบบเออ เล่นตอรี่เล่นอะไรก่อน
เขามีตอรี่ด้วยเหรอ
มีครับพี่
มันต้องไปแบบกาลาดกลางเปล่า
ไปได้ครับไปได้ครับแต่ส่วนใหญ่คนมันชอบกินเนื้อนะ
ใช่นี่ไง
เฮ้ยชวนงี้เลยเหรอ
แก๊งอะไรครับเนี่ยแก๊งแก๊งแก๊งอะไรครับ
<coughs>
<laughs> แกงอะไรแกงอะไร
เออ
รอดูหมอยาทุกวันอุ้ย
แป๊บนึงนะพี่สามสิบวิ
อ่ะได้ มันทำอะไรของมัน
เฮ้ยเรามีคู่แข่งตอนนี้แล้วครับพี่เปาดูสิ
ทำไมทำไมอ่ะ
บริการแท็กซี่รับส่งโทรเลยได้เห็นไหม คนหัวเขียวๆอ่ะไม่ได้เราต้องเราต้องสู้แล้วค่ะ
เข้าใจครับ ผมแข่งกับตัวเองยังแพ้เลยครับ
โอ้ย โอ้พี่เปา <laughs> เนี่ยโมหายไปสองวันคิดถึงไหมคะ
นิดหนึ่งครับ
นิดนึงเองเหรอคะ
นิดหนึ่ง
นิดนึง
ครับ มากครับผมคิดถึงมากๆเลยครับ
จริงเปล่าคะ
ใช่ครับ
<coughs>
อุ๊ย
แหม พูดไม่เต็มปากนะครับตอนตอนมานะครับ
คะหมายถึงยังไงนะ
ก็แบบพูดคิดถึงแบบไม่เต็มปากไงหมอ พอตอนมา
หมายถึงพี่เปาพูดเหรอหมายถึงว่าหมายถึงอะไร
ใช่ มาถึงหมอพูดกับผมอะ ไม่เต็มปากไง
ทำไมอ่ะโอ้ยพี่เปา
อย่าอย่าสั่งอย่าสั่ง้มีอีโต้อะพี่เอามาแบบหั่นเนื้อหั่นอะไร
โอ
สุดตีติดคอไอสัตว์
ไม่ช่วงนี้เป็นไอ้นี่ไงพี่สเต็ปซิลไงมันแบบ
อ่า
<coughs> บ่อย
<coughs> อ๋อว่าแล้วหมอเขาได้มาจากไหน ได้มาจากนี้ ได้มาจากมือนี่เอง
อืม เฮ้ยโมมันต้องส่งงานแล้วอ่ะ
มึงจะไปไหนเนี่ย
ไปกระดาษบนไงครับพี่เผื่อมีงานให้ทำ
เอาดิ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 ได้
เนี่ยข้างบนน่าจะมีงานให้เราทำพี่
ได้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 
พี่ไปไหว้แพนด้ายังอ่ะได้เหรียญเม็ดละพันเลยนะ
อะไรวะ
ไอเนี้ยข้างบนเนี้ยได้อันละพันเลย